สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ เราก็มาเรียบเรียงเสียงประสาน <laughs> นะลูกยาย่าถือไปหน่อยแล้วแม่เอาอันนี้แป๊บนึงนะโอ๊ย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 ลูกสาวโอ๊ยลูกสาวหืมหืมลูกสาวแม่เหรอ จิ๊บ ก็พอดีนะคะ เย็นจิตพอทีวีก็ได้ รับไลน์ กับ ลูกบุญธรรมนะคะลูกบุญธรรมที่อยู่ที่ สระบุรีหรือว่า เอฟ ซี สระบุรีนะคะแต่ว่าก็ฝากตัวขอเป็นลูกบุญธรรมก็ยินดีต้อนรับนะคะ พอดี เขาก็ทำแนวทางนะคะแนวทางนี้ก็ มีเข้ามีหลุดนะคะแต่เขา ลูกเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเข้า มาหลายงวดแล้ว ก็เลยอยากจะให้คุณแม่ฝากแนวทางให้คุณแม่เอาลงให้ เอฟ ซี ไปอย่างนั้นนะคะก็ ขอบใจลูกมากๆเลยนะคะที่ได้ส่งแนวทางมาให้คุณแม่แล้วก็บอกให้คุณแม่นี้เอา ลงช่องให้ เอฟ ซี ได้เลยนะคะ ขอเปิดตัวนะคะขอเปิดตัวกับคุณแม่งวดแรก นะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะสำหรับลูกบุญธรรมหรือว่า เอฟ ซี สระบุรีนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนกันเลยนะคะเพราะว่าลูกก็ส่งมาให้ตามนี้นะคะแต่ว่าจะมัว มัวนะคะมัวมากเพราะเดี๋ยวสาวดำจะต้องดู อ่าแบบ ให้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือ ลูกบุญธรรมสระบุรีนะคะ ลูกบุญธรรมสระบุรีนะคะก็ โอเคนะลูก ก็ขอ ให้แนวทางกับคุณแม่นะคะ อ่านี่นะคะ เขาก็ได้ไลน์พูดคุยกับคุณแม่นี่นะคะ อันนี้คือแต่แนวเมื่อเมื่อวานนี้เขาให้ตำลาวมานะคะเนี่ยเขาบอกว่า <laughs> ค่ะ ตำลาวนะคะเขาบอกว่าคุณแม่เคยซื้อตำลาวไหมบอกว่าไม่เคยซื้อเขาก็เลยบอกว่า หางเดียวบนหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็สองตัวบนหนึ่งแปดตัวเดียวเลขล่างให้แปดเจ็ดตัวเดียว ปรากฏว่าหวยออกหกหนึ่งแปด เขาเข้าตรงๆนะคะหนึ่งแปดบนเขาให้มาแค่นี้ค่ะตำลาว เจจิก็เลยบอกลูกไปว่าเออต่อไปก็ให้คุณแม่ อ่าก็แล้วกันเดี๋ยวคุณแม่จะเอาลงช่องให้นะคะ เนี่ยค่ะเมื่อวานเนี่ยค่ะเขาให้มาเนี่ยหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็สองตัวบนก็หนึ่งแปดเลขล่าง แปดเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าวันที่สิบเก้า นะคะเนี่ย ครับ คุณแม่ อะไรครับคุณแม่ครับ ถามเขานะคะว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าตำลาวแต่นี่เย็นจิตก็ไม่เคยไม่เคยซื้อตำลาวไม่เคยรู้เนี่ยเขาบอกมาเนี่ย นะคะชัดเจน อันนี้ก็เขียนหวยใหญ่ให้คุณแม่มาแต่มันไม่ชัดนะคะแต่สาวดำจะดูใกล้ๆแล้วก็ดูนั่นจะจะเขียนให้นะคะ เป็น งวดแรกนะคะจากลูกบุญธรรมที่ ให้มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวสาวดำเขียนก่อนแป๊บนะให้ เอฟ ซี ได้ ดูไปด้วยกันนะคะ อ่ะ งวดนี้ลูกบุญธรรมให้มานะคะลูกบุญธรรมสระบุรีนะคะ อ่าไม่ได้ยังไม่ได้ ซ้อนนะคะ ไม่ได้ซ้อนเดี๋ยวก็ นั่นเดี๋ยวก็จะเป็น ค่ะ ก็ลองดูนะคะเพราะว่าแนวทาง ลองพิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ลูกบุญธรรมสระบุรีนะคะได้ โทรหาคุณแม่แล้วก็บอกว่า ดูช่องคุณแม่แล้วมีคนติดตามน้อยก็เลยอยากจะให้แนวทางเปิดตัวเป็นงวดแรกนะคะให้ เด่นบนวิ่งเก้ากับสี่นะคะเลขสามตัวบนมีเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่ เจ็ดเก้าเก้านะคะ เลข ที่ขีดเส้นใต้นี่คือเป็นเลขตัวเต็งนะคะก็คือเจ็ดเก้าศูนย์และเจ็ดสี่ศูนย์และเจ็ดเก้าหนึ่งและเจ็ดสี่หนึ่งอันนี้คือเป็นตัวเต็งนะคะ สำหรับเจ็ดสี่สี่ เจ็ดเก้าเก้าเป็นตัวกันนะคะ เลขสองตัวบนล่างก็จะมีเด่นวิ่งล่าง อ่ะสองตัวบนน่ะนะคะก็คือมีเก้ากับสี่นะคะเลขวิ่งนะคะส่วนจับเป็นเลขสองตัว หลักเก้าจะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าห้า เก้าเก้า แต่เลขที่ ฟันธงให้ก็คือเก้าหนึ่งและเก้าเก้านะคะ ถ้าเราจะซื้อสามตัวเราก็ซื้อนี่เลยค่ะ นี่เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ อ่ะต้องเป็น เจ็ดเก้าเก้าใช่ไหม อืม แล้วก็หลักสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งฟันธงที่สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เก้านี่คือตัวกันนะคะแล้วก็สี่สี่คือตัวเต็งนะคะ เลขล่างวิ่งห้ากับเจ็ด สองตัวก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งฟันธงไปที่เจ็ดหกนะคะอันนี้เป็นเลขของลูกบุญธรรมสระบุรีก็ขอบอกขอบใจลูกมากๆนะคะที่อุตส่าห์เมตตาให้แนวทางให้คุณแม่มาลงให้ เอฟ ซี นะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะไม่ลองไม่รู้นะไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น <laughs> นะคะ อะไรกันแล้วแต่เลขเปิดตัวนี่มักจะแม่นนะคะสามตัวหรือสองตัวเราพิจารณาดู แต่ว่าลูกเขาก็ให้มาชัดเจนนะคะ คือเลขสองตัวเนี่ยพวกนี้คือตัวกันตัวที่เขาฟันธงให้ก็มีเก้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง กับเก้าเก้าเราก็ซื้อนี่เลยค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเนี่ยนะคะ ซื้อเจ็ดเก้าหนึ่งนี่ไง แล้วก็ เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้เก้าเก้ากับสี่สี่ ก็จะมีอะไรเก้าเก้ากับสี่สี่ก็นี่แหละค่ะตัวกันเอ้าว่ากันไปตามนั้นเนาะสำหรับเลขล่างวิ่งห้ากับเจ็ด สองตัวล่างก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็พิจารณาดูเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะขอทุกท่านโชคดีนะคะกับงวดแรกแหกหมานเด้อพี่น้องงวดแรกแหกหมานของลูกบุญธรรมสระบุรีขอทุกท่านโชคดีจ้า